สวัสดีค่ะทุกคน ยาหยีนะคะ วันนี้นะคะ ยาหยีจะมาพูด ห้าสิบ Facts ของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ค่ะ ค่ะ วิทยาลัยของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่มหิดลศาลายาค่ะ ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมนะคะ จนไปถึงมหาลัยนะคะ ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันหมดเลยค่ะ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าวิทยาลัยของเรามีตั้งแต่ระดับชั้นม สี่ ไปจนถึงปริญญาเอกเลยค่ะ รุ่นพี่ของหยีบางคนนะคะ เรียนที่นี่ตั้งแต่ม สี่ ไปจนถึงระดับด็อกเตอร์เลยค่ะ ในระดับชั้นม สี่ ถึงม หก นะคะ เราเรียกกันว่าเป็น boarding school นะคะ หรือว่าโรงเรียนประจำก็คือจะมีที่พักอยู่ภายในโรงเรียนเลยค่ะหยีก็เรียนที่นี่ด้วยนะคะ ตอนสมัยมปลายค่ะสำหรับการสอบเข้านะคะ คณะของเราเปิดรับตรงนะคะ โดยการออดิชั่นค่ะ แล้วก็สอบวิชาเฉพาะสาขาค่ะสำหรับหยีนะ ตอนนั้นหยีเปลี่ยนสาขาจากม หก ย้ายขึ้นมหาลัยหยีก็ต้องเข้าไปสอบออดิชั่นเหมือนกับคนอื่นๆเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยคือ จะมีอาจารย์นั่งหน้าห้อง ห้า คนค่ะ แล้วเราก็เดินเข้าไปคนเดียวเขาก็จะถามคำถามต่างๆ ที่ทำให้เราตื่นเต้นไปกว่าเดิม แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มร้องเพลง ตอนนั้นหยีสอบมี สาม เพลงค่ะ มีเพลงสากล สอง เพลง แล้วก็เพลงช้า หนึ่ง เพลงเป็นเพลงไทย แล้วก็เข้าไปพร้อมกับมี accom accom ก็คือคนที่จะเล่นเล่นดนตรีให้เราประกอบการร้องของเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอสอบเสร็จก็เดินออกจากห้องไปรอลุ้นผลกันต่อไปร้องให้ฟังเลยเหรอคะ เพลงอะไรดีคะ เพลงหยดนี้ให้เธอหยดนี้ให้เธอ เป็นของเธอตลอดมา พอแล้วน้ำตา ได้เวลาที่ฉันจะคืนเธอไป หยดนี้เธอ ก็เพราะเธอทำเอาไว้ นี่แหละคือความเสียใจ ที่รวมไว้ให้เธอ ซึ่งเราจะเปิดให้สอบทั้งหมด สี่ รอบใน หนึ่ง ปีเลยนะคะสำหรับการสอบนะคะ มีทั้งการสอบแบบทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ จะต้องสอบ placement ทฤษฎีแล้วก็สอบทักษะนะคะ ซึ่งต้องไปสอบที่ศูนย์สอบ Time ค่ะ ศูนย์สอบ Time เนี่ยมันคือศูนย์สอบทฤษฎีสากลที่ใช้ได้เป็นมาตรฐานทั่วประเทศเลยค่ะ ทุกๆ คนที่จะเข้าวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ได้เนี่ยก็จะต้องผ่านการสอบนี้ไม่ว่าจะเป็นม สี่ หรือว่ามหาลัยก็ตามค่ะ ค่ะสำหรับคนที่สอบไม่ผ่านหรือว่าไม่ได้สอบ Time นะคะ ทางวิทยาลัยของเรานะก็เปิดให้เข้าเรียนได้นะคะ โดยที่จะต้องเรียนตัวปรับพื้นฐานในชั้นปีหนึ่งก่อนค่ะ เรามีห้องซ้อมดนตรีเยอะมาก ซึ่งนักศึกษาทุกคนนะคะ สามารถเข้าใช้ได้ตลอดเลย รวมถึงช่วงปิดเทอมด้วย ซึ่งถ้ารวมนะคะ ห้องซ้อม ห้องเรียนทุกๆ ห้องของเรารวมกันเนี่ย ก็มีเปียโนน่าจะแบบเกินร้อยห้องอะค่ะ มีทั้งหลักสูตรภาษาไทย และก็ภาษาอังกฤษค่ะ ด้วยความที่อาจารย์ของเรานะคะ มีอาจารย์ฝรั่ง อาจารย์ชาวต่างชาติที่มีความสามารถมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ฝรั่งค่อนข้างเยอะค่ะ ในระดับชั้นปริญญาตรีนะคะ เปิดสอนทั้งหมด เก้า สาขาวิชาเลยค่ะ ก็คือปฏิบัติดนตรีคลาสสิก ดนตรีแจ๊ส ดนตรีสมัยนิยม
ประพันธ์ดนตรี ละครเพลง ดนตรีไทยและดนตรีตะวันออก ดนตรีศึกษาและการสอน เทคโนโลยีดนตรี และธุรกิจดนตรีค่ะ
หลายๆ คนนะคะอาจจะไม่รู้นะคะว่าวิทยาลัยของเราเนี่ยมีสาขาดนตรีไทยด้วย ซึ่งสาขานี้นะคะเป็นสาขาที่มีเครื่องดนตรีทุกเครื่องดนตรีในดนตรีไทย รวมไปถึงมีอาจารย์ที่สอนดนตรีไทยที่มีชื่อเสียง มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะเรียนดนตรีไทยนะคะ ที่นี่เป็นที่ที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับบางคนนะคะที่เข้ามาเรียนแล้วรู้สึกว่าสาขานี้มันไม่ใช่นะคะเราก็สามารถจะสอบย้ายสาขาได้นะคะ โดยที่ถ้าสมมุติว่าเราสอบผ่านนะเข้าไปเรียนสาขาวิชานั้นในเทอมต่อไปได้เลยค่ะของหยีก็มีเพื่อนนะคะ ที่เมื่อก่อนเขาเรียนกีตาร์คลาสสิกแล้วเขาก็ไม่ชอบรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองเลยอะไรเงี้ยเขาก็สอบเข้ามาเป็นกีตาร์ดนตรีสมัยนิยมก็คือเป็น pop music เขาก็ต้องเข้ามาเรียนในสาขาวิชาดนตรีสมัยนิยมเพิ่มเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็สามารถเทียบหน่วยกิตวิชาหลักๆ ที่เคยเรียนมาก่อนได้ แต่เราก็ต้องเลือกเรียนสาขาใดสาขาหนึ่งนะคะ ไม่สามารถเรียนสองสาขาพร้อมกันได้นะ ห้ามคบซ้อนนะคะ ที่นี่นะคะทุกคนจะมีเครื่องดนตรีสไตล์ แล้วก็สาขา หนึ่ง เครื่อง หนึ่ง สาขา หนึ่ง สไตล์ต่อ หนึ่ง คนค่ะ เช่น อย่างหยีอย่างเงี้ยหยีเรียนร้องเพลงใช่ไหมคะหยีก็จัดเป็นเครื่องดนตรีของหยีก็คือ voice แล้วก็สาขาหยีคือดนตรีสมัยนิยมค่ะ ก็คือดนตรี pop music สไตล์ก็คือสไตล์ pop แต่เราก็สามารถลงทะเบียนเรียนสาขาวิชาอื่น ๆ ที่เราสนใจได้ด้วยนะคะ เช่นสมมติอย่างหยีเรียน voice ใช่ไหมคะ แล้วอยากเล่นเปียโนเป็นหยีก็ไปลงวิชาปฏิบัติเปียโนแจ๊สก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ เรียน สี่ ปีนะคะ ที่มหิดลศาลายาเลยค่ะ ยกเว้นบางสาขานะคะ ที่เขาต้องออกไปฝึกงาน ซึ่งสถานที่ฝึกงานก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาอยากจะไปที่ไหน ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่น้องๆถามกันมาเยอะมาก ก็คือเรื่องค่าเทอมค่ะ ตลอดหลักสูตรเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน บาทค่ะ อาจจะตกใจกับราคานี้นะ แต่ว่าพูดถึงหลักสูตรและความรู้ความคุ้มค่าที่เราได้รับเนี่ยมันก็ดีจริงๆนะคะ เพราะว่า facility ของที่เนี่ยดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อม บุคลากร อาจารย์ที่มีความสามารถ อุปกรณ์ ห้องซ้อมที่ทำให้เราได้ฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลา รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ที่วิทยาลัยจัดขึ้นนะคะ ก็เป็นประโยชน์ในอนาคตของเรามากๆจริงๆค่ะ ในแต่ละเทอมนะคะ เราสามารถแบ่งจ่ายค่าเทอมได้นะคะ สาม ครั้งใน สาม เดือนค่ะ วิทยาลัยของเรานะคะ มีทุนให้เยอะมากๆ ทุกๆเทอมทุกๆปีเนี่ยเพื่อนหยีก็ได้กันเยอะมากหยีก็ได้ทุนมาทุนหนึ่งค่ะ เป็นทุนเรียนดีค่ะ ถือว่าช่วยพ่อแม่ได้เยอะมากเลย ทุนที่วิทยาลัยเราให้นะคะ ก็มีหลากหลายประเภทมากเลยค่ะ ทั้งทุนความสามารถพิเศษและทุนเรียนดีนะคะ ทุนเฉพาะเครื่องดนตรีนั้นๆนะคะ ทุนสำหรับคนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ รวมไปถึงทุนสำหรับคนที่ปฏิบัติงานภายในวิทยาลัยในหน้าที่ต่างๆด้วยค่ะ มีวิชาหนึ่งนะคะที่รูปแบบการเรียนเนี่ยจะแตกต่างไปจากคณะอื่น แล้วก็พิเศษมากๆเลย ชื่อว่าวิชา private ค่ะ ซึ่งวิชานี้นะคะจะเป็นวิชาที่เราได้เรียนตัวต่อตัวกับอาจารย์ที่สอนวิชาของเรานะคะ เช่นหยีเรียนร้องเพลงอย่างเงี้ยหยีก็ได้เรียนกับอาจารย์สอนร้องเพลงตัวต่อตัว เขาก็จะแก้ไขปัญหาให้หยีได้เฉพาะจุดเลยค่ะ รวมไปถึงเพื่อนๆที่เรียนเครื่องดนตรีอื่นก็เรียนกับอาจารย์เฉพาะทางเครื่องดนตรีนั้นๆสำหรับการสอบนะคะ จะเรียกว่า jury exam ค่ะ ก็คือจะมีกรรมการมานั่งข้างหน้าเราประมาณ ห้า ห้าถึงเจ็ด คนนะคะ แล้วก็เราก็จะเดินเข้าไปในห้องคนเดียว ร้องเพลงที่อาจารย์สอนมาอะไรเงี้ยค่ะ อาจารย์ ห้า คนก็จะให้คะแนน แล้วก็จะกลายมาเป็นเกรดของเรา ซึ่งวิชานี้แบบ สี่ หน่วยกิต ก็เลยทำให้มันเป็นวิชาที่ทุกคนเนี่ยตื่นเต้นมากเวลาที่จะต้องสอบ ถือว่าเป็นแบบว่าสิ่งที่พิเศษมากๆเลยสำหรับวิทยาลัยของเราค่ะ เรามีเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เลยค่ะ เราไม่ได้มีวิชาเรียนเกี่ยวกับดนตรีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเรายังมีวิชาอื่นๆด้วยนะคะ เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เศรษฐศาสตร์ ธุรกิจ บุคลิกภาพ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่คณะของเรานะคะ มีทั้งห้องเรียน ตึกเรียน ห้องซ้อมดนตรี โรงอาหาร ลานจอดรถ ฮอลล์การแสดงคอนเสิร์ต เป็นที่รู้กันเลยค่ะว่าเด็กคณะเรานะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยค่ะ อยู่แต่ในคณะตัวเอง แต่คณะอื่นๆนะคะ เข้ามาถ่ายรูปที่คณะเราบ่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคณะเราวิวดีสุดๆไปเลยค่ะ นี่อันนี้ก็คือรูปที่ถ่ายจากคณะตัวเอง เต็ม ไอ จี ไปหมดเลยค่ะ เพราะว่ามุมไหนก็ถ่ายสวยแสงสวยหมดเลยค่ะ ที่เป็นไฮไลท์ของคณะเราเลยนะคะ ก็คือบ่อปลาคาร์ฟค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่ไม่ว่าใครก็ต้องแวะเวียนมาถ่ายรูปที่คณะเราค่ะ โดยเฉพาะช่วงรับปริญญา คือแน่นไม่มีที่ให้ถ่ายก็จะถ่ายอะไรเงี้ย signature ของวิทยาลัยเรานะคะ ก็คือสะพานไม้นะคะ จะเป็นสะพานไม้ข้ามน้ำที่ไม่มีที่กั้นค่ะ ตกแล้วตกเลย <laughs> สำหรับคณะเรานะคะ การเปิดปิดเนี่ยไม่เหมือนกับคณะอื่นๆในมหิดลเลยค่ะ เพราะว่าคณะของเรามี สอง เทอม เปิดปิดเหมือนกับโรงเรียนมัธยมค่ะ วิชาทฤษฎีดนตรีนะคะ เป็นวิชาที่เรียนเจาะลึกทั้งคลาสสิก ป๊อป แจ๊ส ซึ่งวิชาเนี้ยเป็นวิชาที่ทุกคนกลัวกันที่สุดเลยค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมกลัว มันก็เหมือนกับคณิตศาสตร์ในทางด้านดนตรีอะค่ะ มันต้องคิดต้องคำนวณต้องจำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แถมอาจารย์ให้เกรดยากมากด้วย วิชาโสตทักษะและทฤษฎีดนตรีนะคะ เป็นวิชาบังคับที่นักเรียนที่เรียนปฏิบัติดนตรีสากลทุกคนต้องเรียน เพื่อฝึกทักษะการฟังแล้วก็ฝึกทักษะทฤษฎีดนตรีค่ะสำหรับกิจกรรมรับน้องของเราจะเป็นการรับน้องแบบ overnight ค่ะ ก็คือการรับน้องแบบข้ามคืนไปเลยค่ะ ตั้งแต่บ่ายโมงของวันหนึ่งไปจนถึงเช้าของอีกวันหนึ่งนะจริงๆตอนแรกที่เข้าไปจะรับน้อง เฮ้ยมันจะไหวได้ไง เราแบบไม่ได้นอนเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเข้าไปร่วมกิจกรรมจริงๆ คือสนุกมากค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าง่วงหรือว่าเหนื่อยอะไรเลย รู้สึกแบบดีใจสนุกที่ได้เจอเพื่อนได้เจอพี่ได้รู้จักกับคนเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ กิจกรรมนี้ดี ถ้าใครเข้าเรียนต้องไปให้ได้เลยนะคะ นอกจากการเรียนดนตรีนะคะ การเข้าฟังดนตรีเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ในแต่ละเทอมนะคะ เราจะได้เข้าฟังดนตรีอย่างน้อย สิบ ครั้งค่ะ สี่ ครั้งในนั้นนะคะ จะเป็นการเข้าฟัง ที พี โอ หรือว่า Thailand Philharmonic Orchestra ค่ะ ซึ่งการเข้าฟังการแสดงดนตรีทั้งหมดเนี้ยจะทำให้เรามีมุมมองแล้วก็รู้จักดนตรีมากขึ้นค่ะ ในการลงทะเบียนแต่ละเทอมนะคะ นักศึกษาทุกคนจะต้องลงทะเบียนกันเองค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าต้องลุ้นว่าเราจะได้ลงทะเบียนวิชาที่เราอยากเรียนไหม เวลาที่เราต้องการไหมค่ะ ชุดคุยของเรานะคะ จะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ แต่ว่าพวกเราจะเรียกว่าสีเขียวเรืองแสงนะคะ ซึ่งตอนรับปริญญาเนี่ยก็จะหากันง่ายมาก เพราะว่าสีเด่นสุดๆเลยค่ะ ในการรับปริญญานะคะ รุ่นน้องทุกๆคนเลยนะคะ ก็จะมาบูมรุ่นพี่ค่ะ จะเป็นการบูมแบบพิเศษมากๆเลยค่ะ มันคือการร้องเพลงประสานเสียงให้รุ่นพี่เพื่อแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตค่ะ ก็จะร้องเพลง ของมหาวิทยาลัยนะคะ ทั้งเพลงรักน้องอย่างเงี้ยค่ะ จะมอบความรัก ด้วยใจภักดี มอบชีวิตให้เธอคุ้มครอง ประมาณนี้ค่ะ น้องๆที่เข้ามาปีหนึ่งทุกคนนะคะ จะต้องเรียนวิชาที่ชื่อว่า บี เอ็ม ค่ะ ซึ่งวิชานี้นะคะจะเป็นวิชาที่พี่ๆสอนน้องๆนะคะ ในการร้องเพลงประสานเสียงค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากทำให้เราได้รู้จักรุ่นพี่รู้จักเพื่อน เพราะเราเข้ามาปีหนึ่งบางทีก็ยังไม่รู้จักใครเลย กิจกรรมเนี้ยคือรวมทุกคนมาอยู่ที่เดียวกันเลยค่ะ นักศึกษาชั้นปี สาม เทอมสองนะคะ รวมถึงปี สี่ เทอมสองเนี่ยสำหรับใครที่เรียนในสาขา Perform นะคะ จะต้องทำ Recital นะคะ หรือเรียกว่าการแสดงเดี่ยวนั่นเองค่ะ ซึ่งการแสดงนี้นะคะ เราจะต้องเตรียมตัวเยอะมากๆเลย เป็นการแสดงที่ทุกคนต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจและเวลาให้กับงานนี้สุดๆเลยค่ะ เราต้องทำทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องดนตรี แต่ว่าจะต้องเตรียมโปสเตอร์ พันสายไฟ จัด stage เตรียมไฟ เตรียมชุด ทำวิดีโอโปรโมท รวมไปถึงทำ demo เพลงต่างๆด้วยค่ะค่ะ ปกตินะคะ เราจะเลิกเรียนกันประมาณ สี่โมง แต่ว่าคณะของเราเนี่ยเปิดไปจนถึง สามทุ่มเลยค่ะ เพื่อเวลาตั้งแต่ สี่โมงจนถึง สามทุ่มเนี่ยนักศึกษาทุกๆคนนะคะ จะได้ฝึกซ้อมในห้องซ้อมของวิทยาลัยเราค่ะ ทุกๆปีนะคะ จะมีพิธีไหว้ครูค่ะ ที่ยิ่งใหญ่ มีการครอบครูด้วยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อลังการมากๆจริงๆค่ะ ก็จะมีทั้งการแสดงดนตรีไทย ไหว้ครูดนตรีนะคะ ที่แตกต่างจากวิธีการไหว้ครูทั่วๆไปค่ะ ซึ่งน้องๆปีหนึ่งทุกคนนะคะ ก็จะได้เข้าร่วมพิธีนี้นะคะ เพื่อทำการครอบครูนะคะ ซึ่งพิธีไหว้ครูดนตรีเนี่ยเป็นพิธีที่นักเรียนดนตรีทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะ ในแต่ละปีนะคะ วิทยาลัยของเรานะจะมีงานดนตรีเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งในระดับโลก ระดับประเทศ และก็ระดับนักศึกษาค่ะ อย่าง ที ไอ เจ ซี นะคะ Thailand International Jazz Conference ค่ะ เป็นงานที่จัดให้นักดนตรีแจ๊สโดยเฉพาะค่ะ มีศิลปินแจ๊สระดับโลกเนี่ยมาเข้าร่วมคอนเสิร์ตนี้เยอะมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงศิลปินที่มีชื่อเสียงและมีความสามารถภายในประเทศด้วยค่ะ งานนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยของนักเรียนดนตรีรวมไปถึงคนไทยนะคะ ที่จะได้ชมดนตรีแจ๊สที่ดีมีคุณภาพมากๆเลยค่ะ ตอนที่ได้เข้าร่วมคอนเสิร์ตนี้นะคะอีรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติเป็นคนที่ชอบฟังดนตรีแนวนี้อยู่แล้ว พอเข้าไปฟังสดๆจริงๆอ่ะคือไม่ไม่คิดว่าจะได้ฟัง ไม่คิดว่าจะหาได้ที่ไหนเลย นอกจากในแบบ record อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เปิดหูเปิดตาตัวเองมากๆ รวมไปถึงบรรยากาศรอบๆงานเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ รับชมและรับฟังดนตรีในสวนนะคะ รวมไปถึงมีสินค้าขายอาหารดีๆ ขายมากๆเลยค่ะทำให้เราทุกคนได้รับบรรยากาศดีๆ ฟังเพลงชิลๆสำหรับใครที่ชื่นชอบดนตรีแนวนี้นะคะ น่าเข้าร่วมมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีคอนเสิร์ต ที ไอ ซี เอฟ ที ไอ พี ซี ที ไอ ดับเบิลยู เอส ซี และ พี เอ็ม ซี เอฟ ค่ะ อาจจะฟังชื่อแล้วงงนะคะ แต่ว่ามันเป็นชื่อย่อจากคอนเสิร์ตของแต่ละสาขาในวิทยาลัยของเราค่ะ ทั้งสาขาประพันธ์เพลง สาขาเครื่องเป่า สาขาเปียโน สาขา Pop Music ค่ะ แต่ละสาขาเนี่ยนะคะก็เชิญศิลปิน หรือว่านักดนตรีที่เรียกได้ว่าเป็น professional ทางด้านนี้นะคะ เข้ามาอยู่ในคอนเสิร์ตนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าหาไม่ได้จากที่ไหนเลยสำหรับละครเพลงนะคะ วิทยาลัยของเราจัดปีละ สอง เรื่องค่ะ จากสาขา Music Theater นะคะ แล้วก็ Music Business ค่ะ คนไปดูเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ทั้ง สอง เรื่องที่จัดเลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่นำมาจากต่างประเทศด้วย แล้วก็เรื่องที่แต่งขึ้นเองด้วยนะคะ ถ้าเทียบว่าในไทยเนี่ยที่นี่ก็เป็นที่ที่จัดละครเพลงเยอะทีเดียวค่ะ ค่ะ ทุกๆคอนเสิร์ตเลยนะคะ ที่พูดมานะคะ ทุกๆ คนสามารถเข้าร่วมได้ไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาในวิทยาลัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาในมหิดลประชาชนทุกคนรวมถึงน้องๆด้วยนะคะเชิญเข้าร่วมได้เลยค่ะ ทุกๆ สิ้นปีนะคะ จะมีงานชื่องานว่างานปีใหม่นะคะ เป็นงานที่จะคัดวงในวิทยาลัยเนี่ยมาเล่นคอนเสิร์ตค่ะ มีคนดูมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นคนในคณะหรือคนนอกเนี่ยก็จะเข้ามาปาร์ตี้นี้ด้วยกันค่ะ ในงานนี้นะคะไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตนะ มีทั้งเกม มีทั้งซุ้มอาหาร แสงสีเสียงเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะเข้าร่วมงานปีใหม่ของ เอ็ม เอส ก็ได้เลยนะคะ สนุกแน่นอนค่ะ น้องๆที่ฟังมาจนถึงตรงนี้แสดงว่าอยากจะเข้าแล้วก็สนใจวิทยาลัยดุริยางคศิลป์จริงๆ ใช่ไหมคะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะ สามารถไปดูกันได้ที่งาน Open House นะคะ ซึ่งงานนี้นะคะ เรียกว่าเป็นการเปิดบ้านของวิทยาลัยเลย ให้ดูทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน อาจารย์ รุ่นพี่ คอนเสิร์ตต่างๆ รวมไปถึง Facility ทุกๆ อย่างเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจะได้พบการแสดงของพี่ๆ ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงไดเอทลิงลม วงพาสว่าง
วงเดฟวงลานดอกไม้ เอ็มซิโลวงอ่อใจ อัตตา ไอเฮดมันเดย์
และอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีวงอะไรอีกบ้างเนี่ย ก็ต้องไปชมกันที่งาน Open House นะคะ รอเจอทุกๆคนค่ะ